ตำบลหัวฝาย อยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลหัวฝาย มีเนื้อที่ หกสิบเก้า ตารางกิโลเมตร หรือ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่โดยประมาณ มีประชากรจำนวน เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด คน มีครัวเรือน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ครัวเรือน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น การทำไร่อ้อย นาข้าว สวนยางพารา ไร่มันสำปะหลัง ปลูกพืชผักสวนครัว ข้าวโพด ถั่วลิสง
ก่อนความเป็นมาของโครงการของเราเนี่ยปัญหาก็คือตอนนี้ในหมู่บ้านทุกหมู่บ้านในตำบลหัวฝายของเรา ก็จะมีปัญหาเรื่องขยะในหมู่บ้าน ขยะแล้วก็มีปัญหาเรื่องอาอาหารไม่ปลอดภัย
ตำบลหัวฝายเป็นท้องถิ่นหนึ่ง ที่ได้รับเลือกให้เป็นต้นแบบในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ชุมชน ตามโครงการประสานพลังปัญญา เพื่อพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ชุมชน โดยการสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิเพื่อพัฒนาการศึกษาไทย องค์การบริหารส่วนตำบลหัวฝาย จึงจัดเวทีประชาคมขึ้น เพื่อให้มีคณะทำงาน และระดมสมองร่วมกันคิดว่าจะทำอย่างไรให้คนในชุมชนมีสุขภาพแข็งแรง และอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี คัดเลือกแกนนำของแต่ละชุมชน เพื่อขับเคลื่อนให้เกิดกิจกรรมชุมชนของตนเอง และรับสมัครสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมโครงการจากทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้าน จำนวน สี่ร้อยหกสิบสาม ครัวเรือน
สิ่งที่เราได้มาร่วมกันแล้วก็เห็นว่าสำคัญที่สุดในชุมชนตอนนี้ก็คือปัญหาเรื่องขยะในชุมชน จริงๆแล้วปัญหาขยะในชุมชนเนี่ยก็ค่อยๆมันไม่ใช่เริ่มเกิดขึ้นใหม่แต่มันมีการสะสมค่อยๆสะสมมานานมากเข้าเนื่องจากวิถีชีวิตชาวบ้านเปลี่ยนไปเริ่มมีการซื้อของที่มาบริโภคก็มีถุงพลาสติกมีอะไรมีของอาหารที่เป็นกระป๋องอาหารแห้งพวกนี้ก็มาแล้วขยะก็เริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
เมื่อได้แนวทางจึงได้ดำเนินกิจกรรมร่วมกัน แนวทางที่หนึ่ง เกี่ยวกับการจัดการขยะ ชาวบ้านทำถังขยะจากไม้ไผ่ที่ไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายอะไรมากมาย แต่แลดูสวยงามใช้ประโยชน์ได้จริง ผลที่ได้จากการจัดการขยะคือ บ้านเรือนสะอาดขึ้น ได้ปุ๋ยหมักจากการหมักขยะ
การทำถังขยะ โดยไม้ไผ่นะครับ แล้วก็เพื่อว่าคัดแยกนะครับ คัดแยก ขยะเปียกขยะแห้งนะครับ
โครงการนี้ก็ว่าดีล่ะ ดีที่สุดล่ะคันเฮ็ดโครงการนี้ชาวบ้านเฮาก็สิได้
เฮ็ดไปเรื่อย เฮ็ดไปเรื่อยต่อไป
สานต่อต่อไปจนชั่วลูกชั่วหลานพุ่นล่ะค่ะ
อันนี้เป็น ขยะที่สลายได้ปานนี้ก็เอาไปเฮ็ด ปุ๋ยหมักใส่ใส่ที่ใส่หน้าเฮานะ
คนหนึ่งจัดการขยะได้แล้วคนที่สองจัดการขยะได้แล้วสุดท้ายเมื่อขยะคนอื่นสะอาดบ้านใครก็สะอาดหมดไอ้คนที่หมู่บ้านไม่จัดเก็บขยะก็จะรู้สึกเป็นตัวแปลกแยกก็กลายเป็นกระแสสังคมสุดท้ายก็กลายเป็น เป็น วัฒนธรรมเป็นปกติไปเมื่อเป็นยาวนานขึ้นนานขึ้นสุดท้ายเด็กๆรุ่นหลังก็จะไม่มีเรื่องทำให้ขยะนี้สูญเสียไป
แนวทางที่สอง ชาวบ้านดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับการปลูกผักปลอดสารพิษ โดยได้รับการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผัก จากองค์การบริหารส่วนตำบลหัวฝาย ให้ชาวบ้านปลูกไว้กินที่บ้าน
ทุกหมู่บ้านเราก็จะมีการทำปลูกผักปลอดสารพิษไว้กินเองข้างครัวเรือนแล้วว่าเป็นผักที่อันที่หนึ่งก็คือประหยัดไม่ต้องใช้ไม่ต้องจ่ายอันที่สองทำให้คนหันมาพึ่งพาตนเองและได้ของสดได้ได้ของสดที่มีคุณภาพดีแล้วก็สามารถ เชื่อมั่นได้ว่าไม่มีสารเคมี เมื่อเป็นอย่างนี้จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยสุขภาพดีขึ้นขณะเดียวกันเนี่ย เมื่อทุกคนถูกปลูกฝังให้ปลูกกินเองมากเข้ามากเข้าทุกหมู่บ้านทุกครั้งหลังคาเรือนก็เกิดการแข่งขันแต่ละแต่ละคุ้มแต่ละหมู่บ้านเกิดการแข่งขัน มีการแลกเปลี่ยนไปดูของกันและก็มีผักแลกกันกิน
ที่ได้จากการปลูกผักปลอดสารพิษคือ ชาวบ้านมีผักปลอดสารพิษไว้รับประทาน ชาวบ้านมีสุขภาพแข็งแรงขึ้น เหลือจากการรับประทานก็นำไปจำหน่ายมีรายได้เข้าสู่ครอบครัว
ในชุมชนเราก็จะมีปัญหาเรื่องเรื่องสารพิษเนี่ยค่อนข้างมากมายที่เป็นผลต่อเนื่อง ที่ก่อเกิดโรคมะเร็งตั้งหลายตัว เราก็ไม่คิดว่าเอ๊ะ ถ้าเรา ทำเรื่องผัก ซึ่งจริงๆแล้วชาวบ้านมีภูมิปัญญาที่จะปลูกผักอยู่แล้วโดยเฉพาะข้างบ้านมันไม่เหมือนคอนโดในเมืองในบ้านนอกมันจะมีข้างบ้านมีสวนมีที่ไรนาและทุกแต่ก่อนเราก็เคยทำแต่ตอนหลังเราทิ้งไปเราก็คุยกันว่าเราน่าจะจัดให้ปลูกผัก ทุกครัวเรือนในหมู่บ้านได้ไหมผักคนละสามสี่ห้าชนิดโดยเฉพาะเป็นผักที่สามารถปลูกได้และดูแลได้ง่ายได้ ก็เกิดการ เห็นร่วมกันแล้วก็ตกลงมีมติตกลงแล้วก็มี การวางกรอบ เริ่มขึ้นนะ หลังจากนั้นเองทุกหมู่บ้านก็มีคณะกรรมการดูแลแต่ละหมู่บ้านไปในทั้งสิบเอ็ดหมู่บ้านก็คือมีคณะกรรมการหมู่บ้านหมู่บ้านละ ห้าถึงหก คนเนี่ยไปดูแลแล้วก็แต่ละหมู่บ้านก็จะมีหัวหน้าคุ้มดูแลครอบครัวอีก เราก็มีการจูงใจว่าเอ้าต่อไปเนี่ยบ้านใครจะสะอาดปลอดปราศจากจาก พวกขยะได้ตลอดทั้งปีและมีการจัดขยะที่ดีมีการแยกขยะมีการจัดขยะมีการจำหน่ายมีการแจกจ่ายมีการจัดการขยะที่ดีที่สุดหรือว่าแปลงของใครที่ปลูกผัก ปลูกผัก อาหารปลอดสารพิษโดยนำขยะแล้วมาหมักเป็นผลนี้มาจัดการดีที่สุดเนี่ยจะมีการทำให้รางวัลของแต่ละหมู่บ้านไป โดยเฉพาะบางหมู่บ้านเนี่ยรางวัลทุกหมู่บ้านเราจะมีเลยว่ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งพันบาทแล้วก็ เจ็ดร้อยบาทแล้วก็ห้าร้อยบาทในสามรางวัลแต่ละหมู่บ้านทั้งสิบเอ็ดหมู่บ้าน ไอ้นอกจากนั้นเสร็จก็เราก็จะมีการประเมินคณะกรรมการแต่ละสองสามเดือนสามเดือนนี้จะกลับมาคุยกันทีหนึ่งว่าหมู่บ้านไหนไปขับเคลื่อนยังไงทำให้ขยะเนี่ยจัดการดีที่สุดในในทั้งตำบลก็มีการมาพูดคุยกัน สามเดือนมาครั้งหนึ่งสามเดือนครั้งหนึ่งแล้วขณะที่สามเดือนมาครั้งหนึ่งก็เป็นคณะเราเรียกตรงนี้ว่าเป็นคณะกรรมการกลางของตำบล แล้วก็มีคณะกรรมการที่หมู่บ้านอีกอีกชุดหนึ่งคณะกรรมการหมู่บ้านก็จะประชุมกันที่หมู่บ้านก็จะสังเคราะห์ได้ได้รายละเอียดก็มาคุยตรงกลาง
ชุมชนสะอาดน่าอยู่ ชาวชุมชนสุขภาพแข็งแรง เป็นต้นแบบของการจัดการชุมชนที่ดีต่อไป